สวัสดีค่ะธนูวัยที่2ค่ะไม่เกิน24ปีหรือเกิดระหว่าง16ธันวาคมถึง14มกราคมค่ะ จากนี้ไปค่ะเราจะมาตามเส้นทางรักของธนูวัยที่2แต่เนื่องจากว่า เทปนี้ล่าช้ามากค่ะจึงขออนุญาตนะคะบอกกล่าวเรื่องราวแล้วก็วิเคราะห์ความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันนี้ค่ะยาวๆไป จนถึงต้นปี 2564 เท่ากับว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เราจะมาวิเคราะห์พูดคุยกันจากนี้ไปเนี่ย ก็จะคาบเกี่ยว ปลายปี 2563 ไปจนถึงต้นปี 2564 ค่ะ เริ่มกันที่ 10 ไม้ค่ะ 10 ไม้ในฐานของเจ้าชะตาค่ะมาพร้อมกันกับ4เหรียญ ในฐานของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาค่ะ ทางด้านซ้าย ของเราเนี่ยเป็น1ไม้ มี8ถ้วยห้อยอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ด้านขวา ของ4เหรียญ มีควีนถ้วยค่ะ มีควีนถ้วยและมีควีนดาบห้อยท้ายอยู่ด้วยค่ะ ด้านล่างเป็น8ถ้วย แฮงแมนและ ควีนดาบค่ะ จุดแรกที่ ต้องพิจารณากันเลยนะคะก็คือจุดที่เป็น10ไม้และ4เหรียญนะคะในแง่ของความสัมพันธ์เราค่อนข้างมั่นใจค่ะว่า ความสัมพันธ์ของธนูในวัยที่2เนี่ย คงจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สร้างความ สุขหรือว่าความสมหวัง มากเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ10ไม้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เจ้าชะตาจะทุ่มเท ความสนใจทุ่มเทเวลาทุ่มเทพลังงาน ทุ่มแบบหมดหน้าตักเลยนะ ทุ่มแบบ เป็นบ้าเป็นหลังเลย นะคะในมุมแบบนี้ค่ะ ทุ่มให้กับอะไร ทุ่มให้กับเรื่องของหน้าที่การงานการสร้างงานสร้างเงินสร้างอนาคตสร้างความมั่นคง มากกว่าเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความทุ่มเทที่เห็นอยู่ในเวลานี้นะคะ10ไม้1ไม้ ใช้คำว่าอะไรดีนะ หามรุ่งหามค่ำ เช้าจรดเย็นเย็นจรดเช้า อะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจค่ะวัยนี้เป็นวัยที่พลังงานเหลือเฟือนะคะแล้วก็เป็นวัยที่ต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของงานอยู่แล้วแหละเป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าน้องๆไม่มี คนพิเศษไม่มีคนสนิทที่ต้องดูแลกันและกันไม่มีแฟน มีตัวคนเดียวนะคะ มันก็ไม่ใช่มุมที่น่าห่วง แต่ถ้ามีแฟน ถ้ามีเพื่อน เพื่อนสนิทนะคะ คนรู้ใจ หรือมีครอบครัว มุมที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่ดีแน่นอนค่ะ บอกได้เลยค่ะ เพราะมันไม่ได้มีแค่10ไม้ค่ะ มันมี4เหรียญด้วย และ10ไม้4เหรียญก็ยัง พ่วงด้วยแฮงแมนค่ะ มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้ หลากหลายนะ เอาเท่าที่นึกออกและมองเห็นอยู่ในเวลานี้ค่ะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ ผลัดวันประกันพรุ่ง นัดวันนี้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวในที่นี้คืออะไร คือเดี๋ยวขอทำงานให้จบก่อน ขอเคลียร์ตรงนี้หน่อย ขอไปตรงนั้นนิด ขอ แก้ตรงนี้หน่อย คือมันอยู่กับงานนะคะ ที่เห็นอยู่ในเวลานี้คือหนีไม่พ้นเรื่องของงานที่มันหนัก มันเหนื่อย มันล้นมือ มากมายก่ายกองนะคะ จะ ด้วยเหตุผล กลใดก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องทุ่มเทให้กับงานทั้ง จำใจทั้งยินยอมทั้งจำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทำให้คุณต้องพุ่งไปเรื่องของงานมากกว่าเรื่องของความรัก ดังนั้นถ้าหากว่ามันเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ ให้ฟังในวันนี้เนี่ย มันก็ต้องระวังค่ะ เพราะหนึ่ง เพื่อนคุณ แฟนคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อขึ้นมา สุดท้ายก็อาจจะนำไปสู่สถานการณ์ดราม่า สุดท้ายไอ้ที่คุณทุ่มเทไปทั้งหมดเนี่ย เพื่อ การสร้างเงินสร้างงานสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงเนี่ย มันจะไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยค่ะ ในมุมแบบนี้ระวังนะคะ ระวังอะไร ระวังตาอยู่จะมาเจอค่ะ ตาอยู่คืออะไร เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ เพลงตาอินกับตานาค่ะ ตาอินกับตานา คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ตาอยู่เนี่ยโผล่มาจากไหนไม่ทราบ มาคว้าพุงปลาเพียวๆไปกิน เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่เคยได้ยินเพลงนี้นะคะ ต้องขอโทษทีค่ะ อีกมุมนึงค่ะ อีกมุมนึงค่ะ ไม่อยากข้ามไป คือมุมที่อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ใช่แต่เจ้าชะตาค่ะ ที่บ้างาน อาจจะด้วยกันทั้งคู่ สถานการณ์ที่บ้างงานทั้งคู่เนี่ยย่อมแย่อย่างเห็นได้ชัดนะคะ แย่ในแง่ที่ มันทำให้คุณสองคนมีช่องว่างมีช่องโหว่มีระยะห่างมีความห่างเหินและสุดท้ายในที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเดินออกจากเส้นทางของความสัมพันธ์ไปหรือต่างคนต่างถอยออกมาคนละก้าวโดยที่ไม่รู้ตัว คือมันมีการถอยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะมารู้ตัวอีกทีนึงคือมันห่างกันมากแล้วค่ะ และถ้าหากว่าเรากลับไปมองที่เส้นทางของดวงดาว ธนูเนี่ยมีแววมีปัญหามาตั้งแต่ โอ้โหปีก่อนแล้วค่ะตั้งแต่ราหูเล็ง ธนูอยู่ปีครึ่ง ยุ่งยากวุ่นวายสับสนซับซ้อน แล้วก็ ผันแปร และถึงแม้ว่าดาวราหูดวงเดียวกันนี้จะยกออกจาก จุดที่เล็งดวงชะตาของคุณธนูแล้วก็ตาม แต่เรือนที่เข้าสถิตอยู่ในขณะนี้เนี่ยกลับเป็นเรือนที่6เรือนแห่งอุปสรรคและปัญหาเงื่อนไขนานานับประการ สำหรับชาวธนู และในขณะเดียวกันเนี่ย ดาวราหูดวงเดียวกัน อยู่ในเรือนที่5จากลัคนาวัยค่ะ ราหูในเรือนที่5เนี่ย ไม่ใครก็ใครในความสัมพันธ์ถ้ามีนะ มันจะมีเรื่องของความอวดดื้อถือดีทิฐิเอาชนะ แล้วก็ ค่อนข้างจะ มีความเกเร ค่อนข้างจะมีความ เอาแต่ใจ และความเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไป และถ้าปีนี้ราหูของใครจรมาเป็นกาลีจร อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนค่ะ ดาวราหูเดินจากมาจากเรือนที่7เดินเข้าสู่เรือนที่6ในขณะที่หน้าไพ่ของเราในขณะนี้มี8ถ้วยทำงานอยู่ ในจุดที่หมายถึงเหตุการณ์ที่มัน เกิดขึ้นไปแล้ว ดังนั้นเราคิดว่าธนูในวัยที่2น่าจะผ่านเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเบื่อ เลิกสนใจ หรือมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเดินออกไปหรือจากมา คือทั้งในมุมของไพ่ทั้งในมุมของดวงดาวก็ไม่น่าจะดีต่อความรักนะคะ ก็ เรียกง่ายๆว่ามันมีความเป็นไปได้ละค่ะที่มันจะมีเรื่องของการเดินทาง โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วก็พลัดพรากจากกัน อย่างที่เรียนให้ทราบไปตอนต้นนะคะว่า ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเรามองเห็นความห่างเหิน ที่ชัดเจนมากๆสำหรับธนูในวัยที่2ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างที่บอกไป นะคะต้องรีบ พิจารณาสถานการณ์อย่างเร็วอย่างด่วน อย่างมีสติอย่างมีเหตุผล แล้วก็ถามตัวเองดีๆว่าจะเอายังไง นะคะถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องต่างคนต่างเดินออกไป การจากกันใน ครั้งนี้เนี่ย มันมีความเป็นไปได้แล้วค่ะว่ามันจะจากกันแล้วจากกันยาวๆค่ะ เนื่องจากมีแฮงแมนอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันนะคะอย่าลืม แฮงแมนเนี่ยเป็นไพ่ที่ บอกได้คำเดียวว่า ไม่ดีต่อเรื่องของความรักแน่ๆสถานการณ์ของแฮงแมนกับความสัมพันธ์เนี่ย ง่ายๆเลยก็คือ คำว่าสูญเสียนั่นเองค่ะ ถ้า เราทำอะไรหายไปสักอย่างหนึ่ง ในขณะที่เราเปิดแฮงแมนขึ้นมาได้เนี่ย แสดงว่าไอ้ของที่หายชิ้นนั้นเนี่ยไม่น่าจะได้กลับคืนแล้วล่ะ สถานการณ์ของความรักคนรักแฟนก็เหมือนกันค่ะทะเลาะกันมีปัญหากันในช่วงนี้แล้วมีแฮงแมนมา แบหลาให้เราเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ยถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันถึงขั้นที่ทางใครทางมันยาวๆเลยนะคะต้องระวังค่ะสำหรับคนที่กำลังมีแฟนอยู่มีคนรักอยู่หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ได้ค่ะถ้าโกรธกันมีปัญหากันในช่วงที่แฮงแมนทำงาน โอกาสที่จะกลับมาเจอกันมาดีกันมาจูนกันใหม่ได้เนี่ยมันยากนะคะตามความหมายของแฮงแมนเนี่ยมันยากแล้วก็นานด้วยค่ะอย่างน้อยต้องมี1ปีนะ อย่างมากเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะยาวถึง 4-5 ปีเลยค่ะสำหรับแฮงแมนค่ะ ก็เรียกได้ว่าชาวธนูในวัยที่2อ่ะถ้า โสดนะคะคุณก็มีโอกาสโสดยาวๆเลยค่ะโสดยาวจริงๆนะคะในสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ ทั้งความหมายที่มันมาจากไพ่ความหมายที่มันมาจากการเดินทางของดวงดาวในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย มันแฝงไปด้วยความยากแฝงไปด้วยการรอแฝงไปด้วยระยะทางที่ห่างๆและจุดหนึ่งค่ะที่จริงๆมันไม่เกี่ยว กับ เรื่องที่เราคุยกันหัวข้อที่เราคุยกันคือหัวข้อของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นนะคะ ในส่วนที่เป็นเรื่องของสุขภาพ ถ้าคู่ไหน ยังไม่พร้อม ที่จะ มีอนาคตร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันเช่นยังไม่พร้อมที่จะมีบุตร ต้องระวังให้ดีๆค่ะแฮงแมนในตำแหน่งนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงคุณ มีแนวโน้มและมีความเป็นไปได้ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับช่องท้อง และในมุมที่เรากลัวว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็คือการที่เรา มีความสัมพันธ์กันและนำไปสู่การตั้งครรภ์ และเป็นการตั้งครรภ์ที่มันยังไม่พร้อมเนี่ย แฮงแมนหมายถึงมันอาจจะมีการสูญเสีย หรือมีการแท้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะคะในจุดนี้ค่ะ หรือถ้า ไม่ใช่ปัญหาจากความสัมพันธ์แต่อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารมดลูก กระดูกสันหลัง แล้วก็อาจจะ รวมไปถึง กระดูกเข่ากระดูกข้อเท้า กระดูกข้อใหญ่ๆนะคะในร่างกายของเราอันนี้ก็ต้องระวังค่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกันสักทีเดียวแต่ด้วยความเป็นห่วงค่ะก็ขอแวะ ไปเรื่องสุขภาพนิดนึงก็แล้วกันค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงนะคะน้องผู้หญิงในวัยที่ไม่เกิน24ปีเนี่ย ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะแฮงแมนในตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของ มดลูกสำหรับผู้หญิงค่ะ จากที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย10ไม้4เหรียญและมีแฮงแมนห้อยท้ายอยู่เนี่ย เกณฑ์หนึ่งที่มันมีความเป็นไปได้ก็คือ เกณฑ์ที่เราต้องเสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะรักษาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือบางอย่างที่มันสำคัญมากๆกว่านะคะสำคัญมากกว่า สิ่งที่เราต้องสละเอาค่ะ นะคะยอมเสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อรักษาบางอย่างเอาไว้ ในคนโสด บอกไปแล้วค่ะว่า มีโอกาสรอนานค่ะ เพราะแฮงแมนคือความล่าช้าค่ะ แฮงแมนนะคะ ขึ้นอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันค่ะ ในขณะที่ลัคนาวัยของชาวธนูในวันที่2เดินไปที่ เรือนของดาวเสาร์ ในราศีมังกร และเสาร์ เจอกับดาวพฤหัสเรียบร้อยแล้วค่ะ คู่นี้นะคะคือความเครียดค่ะ คู่นี้เจอกันไม่ได้ค่ะ จะเห็นว่าดาวเสาร์ดาวพฤหัสเจอกันมาตลอดทั้งปี 2563 โคจรปกติสลับกับการโคจรผิดปกติ จะเห็นว่ามีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นในสังคม กระจายไปทั่วโลกค่ะไม่ใช่แต่เฉพาะในเมืองไทย และโดยเฉพาะในเชิงของความรักเนี่ยดาวคู่นี้ทำให้เกิดความแตกแยกในความสัมพันธ์ มานักต่อนักแล้วค่ะและในขณะที่ดาวคู่นี้โคจรอยู่ใน ในตำแหน่งที่เรียกว่า มีความหนักแน่นมั่นคง และแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าชะตาเจอแฮงแมนในฐานปัจจุบันบวกกับดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำวัยนะคะดาวเสาร์เป็นดาวประจำวัยของชาวลัคนาราศีธนู วัยที่2ค่ะ เท่ากับว่ามันได้รับอิทธิพล ทุกด้านเลยค่ะ ในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความวิตกในเรื่องของ ความไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ ใน เชิงของความรักเนี่ยลักษณะของความสัมพันธ์มันเหมือนกับมีการซื้อเวลาให้กันและกัน อาจจะมีคนนึงค่ะที่ไม่สนใจ แต่ในขณะเดียวกันมีคนนึงที่พยายามจะยื้อเวลาเอาไว้พยายามจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปได้ด้วยดีคือไม่ยอมปล่อย แต่จริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรที่มันไม่ไหวมันไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์ของธนูในวันที่2เป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรจะยื้อเวลาออกไปหรือไม่ควรจะซื้อเวลาเอาไว้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วทราบไหมคะว่าอะไร นี่ไงคะ8ดาบค่ะ คุณยิ่งยื้อคุณยิ่งซื้อเวลา ก็ยิ่งเท่ากับว่าคุณพาตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปสู่สถานการณ์ที่ยุ่งยากซับซ้อนสับสนค่ะ ขออภัยค่ะพูดผิดขอแก้ ไม่ใช่8ดาบแต่เป็นควีนดาบค่ะ ควีนดาบเนี่ยถ้าพูดในแง่ของสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแฝงไปด้วยความรุนแรงความสับสน ความแตกหักความไม่เข้าใจแล้วก็ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสูง ดังนั้นเบื้องต้นที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้เนี่ยในความสัมพันธ์ของคุณธนูในวันที่2น่าจะมีเรื่องของคำว่า รุนแรงแตกหักแทรกเข้ามาด้วยค่ะ ขึ้นมาเป็น10ไม้ค่ะคือการทุ่มเทปิดท้ายด้วย ควีนดาบ ก็หนีไม่พ้นคำว่าทุ่มเทเหมือนกันค่ะแต่มันอาจจะเป็นการทุ่มเท ในคนละมุมกันนะคะ เช่นคนหนึ่งเทให้งานคนหนึ่งเทให้กับคำว่าของของฉันเธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ เธอจะต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการให้เธอเป็น มันจะเป็นมุมที่มัน ค่อนข้างจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ ยุ่งยาก แล้วก็นำไปสู่ จุดสิ้นสุดค่ะ เพราะว่าไพ่ควีนดาบเนี่ยหมายถึงการอยู่ตามลำพัง การอยู่โดดเดี่ยว การอยู่อย่าง ปล่อยวางปล่อยปลงค่ะ เพราะถ้าหากไม่รู้จักวางให้ลงปลงให้ได้เนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่ เราจะเจอกับคนที่ไม่สามารถพึ่งพาอะไรเขาได้เลยค่ะ นอกจากตัวเราเองนะคะ สำหรับน้องๆธนูวัยที่2ที่เป็นผู้หญิง สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากถึง ถ้าได้มาฟัง นั่นก็คือว่า จากวันนี้ไปเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเจอ ห้วงอารมณ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวอ่อนโอน และในที่สุดมันจะกลายเป็นอารมณ์อันอ่อนแอค่ะ สี่เหรียญ ควีนถ้วย และยังมี ควีนดาบ ห้อยท้ายมาแบบนี้นะคะ สำหรับน้องๆผู้หญิง ถ้าเราเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราได้อย่างดีแล้วเนี่ย เราก็ย่อมจะเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และปัญหาบางอย่างนะคะ น้องๆ ถ้าเรารู้จักที่จะทำตัวให้ลอยอยู่เหนือปัญหานั้นๆได้นะคะ พี่ก็คิดว่า เราก็น่าจะมีความสุขมากกว่าที่เราจะเอาตัวเองพุ่งลงไปในปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแน่ๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ทิศทางแบบนี้แล้ว พยายามทำตัวให้ลอยอยู่เหนือปัญหาเข้าไว้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าควีนถ้วยในตำแหน่งของอารมณ์และความรู้สึก มันคือเรื่องของความชืด จืดจาง เฉื่อยชา น่าเบื่อค่ะ ไพ่ชุดนี้เนี่ย อยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณ 3 เดือนไม่เกิน 4 เดือนนะคะ ดังนั้นจากวันนี้ไปที่เราเปิดหน้าไพ่ยาวๆไปจนถึง มีนาคม ไม่เกินเมษายน 2564 สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของธนูในวัยที่2 มันเข้าสู่เส้นทางของ 1 ความห่างเหิน เฉื่อยช้า เฉยชา จืดชืด จืดจาง น่าเบื่อ และ สุดท้ายในที่สุดเนี่ยมันอาจจะเหลือแต่เพียงความทรงจำได้ค่ะ ในมุมที่ น่าจะเป็นนะคะ จากนี้ไป ดังนั้นแนะนำให้ครองตัวเป็นโสด ให้นานๆค่ะ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เลยค่ะ สำหรับน้องๆธนูในวัยที่2นะคะ ถ้าจะให้ดีค่ะ พยายามไปมีแฟนนู่นเลยค่ะ วัยที่3ไปเลยค่ะ วัยที่3เนี่ย เท่าที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น เร้าใจ น่าสนใจ และ น่าค้นหาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับธนูในวัยที่3นะคะ สุดท้ายเนี่ย ก็อยากจะฝากน้องๆที่อยู่ในวัยที่2อายุน้อยประสบการณ์น้อยความอดทนน้อย ต้องศึกษาและเรียนรู้กันและกันให้มากๆค่ะ และทางชมดาวก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า น้องๆธนูในวัยที่2ไม่ว่าหญิงหรือชาย จะประสบ กับเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์อันยั่งยืนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามค่ะกลับมาพบกันคุยกัน ทักทายกันในคลิปต่อไปค่ะคลิป วัยที่3ของชาวธนูนะคะ ก็คงจะเป็นคลิปที่คาบเกี่ยว ปลายปี63ไปจนถึง64ต้นๆ64เหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่ว่า ทางเราจะสามารถจัดสรรเวลาให้ลงตัว ได้ขนาดไหนนะคะจะพยายามค่ะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในวัยที่2อีกสักนิดนึงค่ะ ในมุมที่มีความเป็นไปได้ในตอนนี้เนี่ย น่าจะเข้าสู่มุมถอยกันคนละก้าวค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังมีปัญหานะคะหรือยังไม่มีปัญหาแต่มันมีแนวโน้มว่ามันจะมีปัญหา สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือถอยกันคนละก้าวอยู่กันคนละมุมค่ะ แล้วก็เจอกันให้น้อยคุยกันให้น้อยทำกิจกรรมร่วมกันให้น้อยๆส่วนคนที่ไม่มีคู่ไม่มีแฟนก็ คุยกับเพื่อนแทนค่ะแต่ก็ต้องระวังทะเลาะกับเพื่อนด้วยเหมือนกันค่ะแล้วคนที่มีครอบครัวก็ต้องยิ่งอดทนค่ะต้องยิ่งอดทนต้องใส่ใจในรายละเอียดมากกว่าปกติเลยค่ะเพราะว่ามันมีแฮงแมนขึ้นในฐานปัจจุบันนะคะ เอาละค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับน้องๆชาวธนูค่ะหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะกลับมาเจอกันในช่วงเวลาต่อไปสำหรับนี้นะคะสำหรับวันนี้มีความสุขและขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ